สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมาดูสวนฝักทองที่กำลังปลูกใหม่นะครับ ฝักทองอันเก่าก็กำลังเก็บอยู่นะครับ โน่นคนเก็บอยู่โน่นนะครับ เป็นฝักทองรุ่นเก่านะครับ พอเก็บไอ้ตัวนั้นเก็บตัวนั้นเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะออกลูกพอดีนะครับ ก็ปลูกคือเขาปลูกเป็นระยะไว้นะครับ ก็เนี่ยนะครับดูวิธีการปลูกของเขาเขาจะใส่ถุงคลุมตั้งแต่แรกก่อนนะครับ พอมันโตออกดอกมาเป็นแบบออก อันนี้มาเป็นแบบนี้หน่อยนะครับ เขาก็จะใช้ผ้ายางแบบนี้นะครับ เป็นเอ่อเป็นเหมือนผ้านะครับ เพื่อเวลาที่ฟักทองออกลูกมามันก็จะวางไว้บนนี้มันจะไม่เปื้อนดินนะครับ แกก็ทำไว้เยอะเลยนะครับ สวนของแกทำคนเดียวนะครับ สวนของแกนี่ทำคนเดียวทำไว้เยอะนะครับ ปลูกไปถึงนู่นเลยนะครับ นู่นนะครับ แกทำอยู่คนเดียวนะครับ แกกำลังเก็บฟักทองรุ่นเก่าไปก่อนนะครับ ไปขายก่อนนะครับคือดินพวกนี้นะครับ ก่อนที่แกจะพรวนดินนะครับนี่นะครับ ก่อนที่แกจะพรวนดินพวกนี้นะครับ แกใช้ปุ๋ยราดลงไปก่อนนะครับ หลังจากที่เก็บกระหล่ำปลีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หมดฤดูกระหล่ำปีก็เข้าฤดูฟักทองนะครับ ฟักทองของเขาก็จะเป็นแบบเตี้ยๆแบบนี้นะครับ เขาไม่ได้ใช้ เอ่อ เครือหรือว่าไม้เพื่อให้ฟักทองเป็นแบบโหนเป็นยาวๆเหมือนบ้านเรานะครับ ทองของเขาเนี่ยนะครับก็จะอยู่กับดินเลยนะครับ แต่เขาก็จะใช้ผ้านี้ไว้นะครับ ผ้าสีดำๆเนี่ยนะครับ คลุมไว้นะครับ เพื่อเพื่อไม่ให้ฟักทองออกลูกมาเปื้อนดินนะครับคือดินของเขานี่แบบอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ ดินนี่จะเป็นแบบดินคล้ายๆดินเหนียวนะครับ ดูนะครับ คล้ายแบบเป็นดินเหนียวนะครับ มันไม่ได้เป็นดินทรายเหมือนบ้านเรานะครับ ดินนี่เป็นดินภูเขานะครับ ดินพวกนี้แร่ธาตุมันเยอะนะครับ โปรตีนมันสูง ผักที่ออกมาก็จะสวยงามนะครับ แล้วเขาจะใส่ปุ๋ยแบบ เอ่อ ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนี่นะครับ เขาไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ดูนะครับ สวนของแกสุดยอดมาก ผม ผมมาสังเกตดูแกทำสวนหลายครั้งแล้วนะครับ เห็นแกทำอยู่คนเดียว เห็นแกค่อยๆทำนะครับ แกวางแผนทำเป็นระบบนะครับ ตั้งแต่พรวนดินใส่ปุ๋ย แล้วก็เอาผ้ายางมากองไว้ แล้วก็เอ่อพ่อพันธุ์ผักนะครับ แล้วแกก็มาหยอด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 ใส่เนี่ยนะครับ ผมดูแล้วเออ แกทำเป็นระบบดีนะ ทำคนเดียวด้วย นี่นะครับ อีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าก็น่าจะออกลูกแล้วครับ ฟักทองเนี่ยนะครับ ก็เก็บทันฟักทองรุ่นเก่าตรงนั้นพอดีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ